พสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าจะได้ร่วมแสดงความจงรักภักดีสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถผ่านกิจกรรม Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่ในวันอาทิตย์ที่ สิบหก สิงหาคมนี้ ซึ่งนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีได้ซักซ้อมเพื่อความพร้อมเพรียงค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนำคณะรัฐมนตรีซักซ้อมปั่นจักรยานก่อนร่วมกิจกรรม Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่ในวันที่ สิบหก สิงหาคม โดยขบวนเริ่มปั่นจากหน้าตึกไทยคู่ฟ้าผ่านตึกนารีสโมสรสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีผ่านหน้าตึกสันติไมตรีกลับมาอย่างหน้าตึกไทยคู่ฟ้าโดยปั่นทั้งหมด ห้ารอบนะคะระยะทางกว่า สาม กิโลเมตรหลังจากปั่นเสร็จนายกรัฐมนตรีกล่าวขอบคุณประชาชนทุกคนที่ร่วมน้อมนำพระราชปณิธานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารในกิจกรรม Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
รวมหัวใจแบ่งปัน วิ่งต่อ
ผมและรัฐบาลก็จะขอใช้โอกาสนี้นะครับ ในการที่จะนำพระราชปณิธานของพระองค์ท่าน มาให้สู่ถึงประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับ สิ่งที่พระองค์ท่านทรง เป็นห่วงก็คือเรื่องความปลอดภัย ในเรื่องการขับขี่จักรยาน การ ใช้ชุดสวมป้องกันไม่ว่าจะเป็นหมวกถุงมืออะไรเหล่านี้ ที่ผมใส่มาวันนี้ต้องการให้คนเห็นว่า เราจะทำยังไงให้เกิดความปลอดภัยในการขี่จักรยานนะครับ อันนี้เป็นความห่วงใย ที่พระองค์ท่านทรงพระราชทานมาให้กับผมรัฐบาลและก็ เจ้าที่หน่วยงานที่อยู่ข้องขอให้ดูแล พวกใช้จักรยานให้ปลอดภัยนะครับ วันนี้ก็อยากเชิญชวนทุกคนเนื่องในวันพระราชสมภพสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารนั้น ให้ทุกคนร่วมมือกันแล้วก็รณรงค์ให้ทุกคนใช้จักรยาน ให้มากขึ้น
กิจกรรม Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่เป็นกิจกรรมขี่จักรยานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสาม พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โครงการตามพระราชปณิธานของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารที่ทรงแสดงความกตัญญูกตเวทีแด่องค์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเพื่อให้พระสกนิกรทุกหมู่เหล่ามีโอกาสร่วมเฉลิมพระเกียรติด้วยการปั่นจักรยานเพื่อแม่พร้อมกันทั้งประเทศเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และแสดงออกถึงความรักที่มีต่อแม่ค่ะ โดยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารจะทรงนำพระสกนิกรปั่นเพื่อแม่โดยมีพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงร่วมปั่นจักรยานในครั้งนี้ด้วย รัฐบาลได้เตรียมความพร้อมในทุกด้านเพื่อรับมือคลื่นมหาชนทั่วประเทศที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้โดยมีโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยถ่ายทอดสดตลอดระยะเวลา สาม ชั่วโมงค่ะ
ปั่นปั่นจักรยานไปปั่นปั่นจักรยานกันทางจะ